ครับ สวัสดีเนาะ สวัสดียามเช้านะฮะ เช้าแล้ว ผมก็กำลังจะอาบน้ำแต่งตัวนะครับ ไปทำงานเนาะนะครับ เช้านี้ทำภารกิจเช่นเคย แต่อย่างน้อยก็ถ่าย YouTube นะฮะ วันทำงาน ตื่นเช้ามาทำอะไรบ้างนะ ประมาณ 7 โมง 35 แล้วนะ เดี๋ยวอีกสักพักก็เราก็จะอาบน้ำกัน เปิดน้ำทิ้งไว้แล้วนะ เดี๋ยวพาคุณหนูก่อนนะ ใส่ชุดพนักงานเลยนะเนี่ย ก็จะอาบน้ำนะฮะ FC เช้า ทำงาน แวะไปอาบน้ำแป๊บหนึ่งนะฮะ เสร็จแล้วก็มาทาหน้าแต่งตา แต่งตัวนะฮะ คุณหน่อย
แต่งตัวทำงานนะครับ ผมเริ่มงานเข้า 9 โมง เข้างาน 9 โมงนะครับ ก็จะ ตอนนี้ก็บ่ายโมง 11 แปะ ทาด้วย เสร็จแล้วนะฮะ ครีมกันแดด ทาครีม
ก็จะ จะไปทำงานแล้วเนาะนะ FC นะครับ แล้วก็จะเดินทางไปที่ทำงานเลย สาขาไทยสิรินะฮะ เจอกันนะครับที่นู่นเลยนะฮะ Let's go แวบไปเลยเนาะนะครับผม การขับรถนะฮะ มันก็ใช้สมาธิเนาะนะครับ อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะนะ เส้นทางไปนะครับ เพราะสถานที่ทำงานนะครับ เชฟหมากนะครับ ไทยสิริเนาะนะ เช้านี้นะครับผมก็ทำงานที่นี่ ตอนบ่ายก็เป็นเชฟหมากนะฮะ เชฟหมากโพธิ์ศรีนะครับ FC แต่ก่อนอื่นก็ต้องกินข้าวเนาะนะครับ ประมาณ 10 นาที เราไปกินข้าวกัน เชฟหมาก ก็เลิกงานแล้วเนาะครับผม สาขานี้นะครับผม สาขาต่อไปก็คือสาขาเชฟหมากโพธิ์ศรีนะฮะ ก็เลิกประมาณเข้า 9 โมงนะครับ เข้า 9 โมงถึงบ่ายโมงเนาะนะฮะ ต่อไปเราก็จะไปกินข้าวครับ พักเที่ยงของผมเนาะ ไปเจอกันสาขาใหม่นะฮะ FC สาขาโพธิ์ศรีในช่วงบ่ายนะครับผม Let's go.